พระธาตุหริภุญชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ เนี่ยครับ พระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหารนะครับ ซึ่งตามผนังโบสถ์ก็จะมีภาพเขียนพุทธประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เนี่ยครับ องค์พระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะครับ ครับ หุ่นพระนางจามเทวีนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเจ้าเมืองลำพูนนะครับ หลังจากสักการะพระธาตุหริภุญชัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งระยะทางก็ประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับ โดยสถานที่ต่อไปนะครับ เราก็จะไปที่ห้วยตึงเฒ่านะครับ สถานที่ที่มีหุ่นฟางยักษ์นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งห้วยตึงเฒ่าที่เราจะเดินทางไปเที่ยว อยู่เนี่ยครับ อยู่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งห้วยตึงเฒ่า ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ แล้วก็มีหุ่นฟางยักษ์ตั้งอยู่บนท้องนา ฉากหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ วิวก็จะสวยงามมากนะครับ ซึ่งห้วยตึงเฒ่านะครับ จะมีค่าบัตรเข้าชม ถ้าเป็นคนก็คนละ 20 นะครับ บัตรคนละ 20 บาทเข้าไปเที่ยวห้วยตึงเฒ่านะครับ ซึ่งห้วยตึงเฒ่านะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีแพนะครับ แพเพื่อให้นักท่องเที่ยวมานั่งทานอาหารกันนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าเห็นไกลๆ ก็คือท้องนา แล้วก็มีหุ่นฟางยักษ์ตั้งตระหง่านอยู่ ฉากหลังเป็นภูเขานะครับ ถ่ายภาพมาแล้วก็สวยงามมากนะครับ เราเที่ยวเสร็จนะครับ เราก็จะไปเที่ยวสถานที่ต่อไปนะครับ ก็คือ Brand New Feel Good อำเภอหางดงนะครับ แต่ก่อนอื่นเราแวะฉี่ก่อนนะครับ รู้สึกว่าอั้นมานานแล้วครับ หลังจากฉี่เรียบร้อยนะครับ เราก็เดินทางต่อสู่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปเที่ยว ร้านอาหาร หรือว่าร้านกาแฟ Brand New Feel Good ซึ่งเป็นของดารานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ
300 เมตร เลี้ยวซ้าย
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เนี่ยครับ ป้ายบอกทาง Brand New Feel Good นะครับ ตามจริงเราจอดรถไว้ตรงเมื่อตะกี้แล้วก็เดินเข้าไปเที่ยวได้นะครับ แต่มันไกลครับ เราก็เลยขับเข้ามาให้ลึกที่สุดแล้วก็มาเข้าด้านหลังของร้าน Brand New Feel Good นะครับ เนี่ยครับ Brand New Feel Good นะครับ จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ซึ่งตั้งอยู่กลางทุ่งนานะครับ ล้อมรอบด้วยภูเขาป่าไม้นะครับ เนี่ยครับ เป็นสะพานไม้ที่ก่อสร้างเพื่อให้นักท่องเที่ยว ได้เดินเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ เนี่ยครับบริเวณรอบๆของร้านนะครับ ซึ่ง ชากาแฟร้านนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะ แต่อร่อยครับ
Okay.
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปเที่ยวนะครับ ก็คือ ต้นยางยักษ์ ถนนเชียงใหม่ลำพูนนะครับ หรือว่าทางไปอำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ บริเวณถนนเชียงใหม่ลำพูนนะครับ ซึ่งจะมีต้นยางยักษ์นะครับ ล้อมรอบ อยู่ริมข้างทางนะครับ เนี่ยครับต้นยางยักษ์อยู่ริมข้างทางนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นต้นยางยักษ์ที่สูงมากนะครับ เหมาะแก่การที่จะถ่ายภาพแล้วก็อนุรักษ์ไว้ให้ชนรุ่นหลังนะครับ ซึ่งบริเวณต้นยางยักษ์ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาแวะทานอาหารนะครับ ก่อนที่จะไปสนามบินนะครับ เนี่ยครับทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ หลังจากเราถ่ายรูปเสร็จ แล้วก็ทานอาหารเสร็จนะครับ เราก็จะกลับกรุงเทพนะครับ โดยจะขับรถไปที่สนามบินนะครับ แต่ก่อนไปสนามบินนะครับ เราจะไปแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากก่อนนะครับ ในตัวเมืองนะครับ หลังจากเติมน้ำมันเต็มถังเสร็จนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าสู่สนามบินนะครับ ตรงนี้เป็นสามแยก เซ็นทรัลพลาซ่า แอร์พอร์ตเชียงใหม่นะครับ ซึ่งห่างจากสนามบินก็ไม่ไกลครับประมาณ 4-5 กิโลนะครับ เนี่ยครับเรามาถึงแล้วนะครับ สนามบิน นานาชาติ เชียงใหม่นะครับ เนี่ยครับเราก็นำรถเช่ามาคืนนะครับ โดยเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนนะครับถึงคืนได้นะครับ เป็นระเบียบ อันนี้ใบเช่ารถนะครับ ซึ่งวันนี้เราใช้ไป 394 กิโลนะครับทริปนี้เรา ขับรถท่องเที่ยว 394 กิโลนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองนะครับ เวลา 19.13 นะครับ หลังจากเราลง จากเครื่องบินเสร็จเราก็ จะกลับบ้านนะครับ โดยมาขับรถ ที่ชั้น 5A นะครับ ซึ่ง รถในลานจอดรถจอดหนาแน่นมากนะครับ แล้วก็จ่ายค่าจอดรถ 2 วันไป วันละ 250 ก็เป็น 500 บาทนะครับ ก็ขอจบทริปเชียงใหม่ 2 วัน 1 คืน เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ